เอาไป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  แล้วปิดเลย เดี๋ยวเอาไปด้วยไหน เอาไปไป
โอ้อะไรกู
เมื่อในโต๊ะขาใส่ เมื่อในโต๊ะขาใส่
หัวหน้าอย่าอย่าเปิดตานะหัวหน้ามาเอาเขาคืนไหม
เมื่อในโต๊ะขาใส่นะโอ้
ไปแล้วอาจารย์
ไอ้ปิมก็ยืนอยู่นี่กู เพียงพงก็ยืนอยู่นี่
เออใครถอดกางเกงอ่ะ
เออ
ลูกชายยุทธเตี๋ย
แค่มันไปโชว์มกมามีฐานกูมัน
โอ้
หาหมดแล้วปะ หาหมดแล้วงมหาเลย
มาหอยดูเนี่ยเอาไปไหนดีวะ
จะไปดึงเขาพ้น
แค่ไป แค่ไปนั่งแค่ไปนั่งป้อมด้วย เอา
ใช่ค่ะ
เฮ้ยตัวไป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 ตามเลย
เอ้ย
ได้ได้ได้
ลงเลย
น้ำตัวแม่ตกน้ำตัวแม่
เอากูไม่เห็น
เฮ้ย
เอากูไม่เห็นเลย
เอากูผ่านโดนไหมเนี่ยโดนไหมนี่นี่โอ้ โอ้ ขยับมาทางนี้เข้าไว้
ตรง
หนามหนามได้ตรงหนามเนี่ย
ห้ามพูดนะคะห้ามพูด
ขนาดเดินไม่ได้ เดินไม่กัน
ตัวไหนตัว
อะไรบ้างนี่
เสีย
โอ้
โอ้โหไหวเลย เออนั่นนี่ ไม่ที่นี่
แม่เลย
อะไรไปแล้วครับ ปล่อยนะครับ
ก็บอกว่าไปถึงมอเตอร์ไซค์นู่นเราอ้อมกลับ คนข้างหลังก็บอกเขาสิ เอ้ยไม่ใช่บอกแบบนั้นบอกใช้แบบใช้สัญลักษณ์
เห็นระวังเลย จะเป็นทองหมดเลย
เหมือนคนตาบอดเลย
มันมันไม่
ลิงกังเธอก็บอกเพื่อนมา
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ อันนี้อันนี้วะ หัวเขียวเลยวะ
โอ้ผมถูกเลย
สุพรรณอย่าขี้โกง
จ้า
ไป
ทางไหนทางไหน
เฮ้ย
ทางไหน
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวา ขวา ตรงยังเดียวตรงยังเดียวตรงเลย เอาที่มองเห็น
เฮ้ย
แม่เลย
ตรงเลยไปเลย
ตรงเลยตรงเลย
มันเมียนบ่
ไปเลย ตรงอย่างเดียวเลย
น้ำ ทางไหนทางไหน เฮ้ย
ไปอะไรที่บอกกัน
เดินหน้าเดินหน้า
บอนั่นเดินหลัง ถ้าเขามีเขา
ถ้าถ้าดึงด้วยดึงหลังเราเนี่ย
ใครรู้ โอ้ตีทำไม
อ๋อกับเขาตี อันนี้คืออะไรนี่
อันนี้คือดู
ไม่รู้แข่งคน
เลี้ยวซ้าย
โต๊ะ ไปใส่มาใส่
อ๋อ
เธอตีอะไรเนี่ย
อ๋อ ข้างใน เออพี่ตีเลยใช่ ถ้าจะเข้าไปทางไหนคือว่าตรง อืม อ้อมไปเลยคือเบอร์วนล่ะ
ดอกเฟิร์นมันมาตกหนัก เฟิร์นอยากบโต๊ะไม่ไปดูเลย
เปิดตัว เนาะ
เออมันเจ็บเว้ย มึงถ่ายอีก ทางเอ้ย ที่มาตัวทางทาง
ฉันต้องข้างใน
ทางไหนกันนี่ตัว
เอา
พี่น้องทางโต๊ะทางเดี๋ยว
โอ้
เอามาเลี้ยวทางนี้ไปทางขวา ตบเลี้ยวซ้ายไปทางขวา
ไปทางไหน
นี่เขาตบวะนี่นะ เราก็ตบอยู่ ตรงตรง แต่ไอ้ที่ขยึกขยึกนี่นะคืออะไร
ตรงตรง ไปตรง
ไปตรงตรง ถ้าถ้าถ้าเบรกให้ดึงนะ
โอ้
เสียวอ่ะ
เอ้ ยอยากเรียน
พี่เบิร์น
พี่ออยอยากเป็น
เสียวบ่ เห็นนี่เหรอ แม่โอ้ยน้องเออ
เอาก็ให้สัญญาณจะฟื้น
นอนด้วยค่ะ
เออ
ไม่รู้กัน หยุด หยุดทำไมหรอ
โอ้
ไป จะต้องขวาที่จะขวา
อะไรเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
อีดาต้องพาพี่ไปด้านน้ำใช่พักขยิกขยิกพี่งง เลี้ยวไหลเดี๋ยวชาเดิน เดี๋ยวด้วย โอ้ยตั้งหนักกันต้องมาเลิกมาแล้ว เราไปทำไมเลย บ่ไม่หลังลายเลยบ่ โขกขับไปขับมา อยากได้ที่แขน เฟิร์น
เอาไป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  แล้วปิดเลย เดี๋ยวเอาไปที่ไหน เอาไปไป
เขามาตบเกียร์
ไปเลี้ยงกับว่าตบเลย ตบขวาตบขวาขนาด
ขวาขอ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 ซ้าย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 
โอ้ยเป็น
เอาเอาเอา
ตรงมาดิตรงตรงตรง
วางเลยซ้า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 ยเฮ้ยยากซ่าด้วยบักกันเนี่ย
บอกโอ้ใจเหยียบยังอีกเลย
ซ้าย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 เนี่ยมีแต่ซ้าย ผมเคยเล่นเล็ดแต่ไม่เกี่ยว
เล่นตัวก็ตกเลย อ้อมไหมนี่ เอาอ้อมรถไปนี่
โอ้ยตบอยู่แม่งขากูตลอกมันมันนี่ทัน ตบไปโอ้ยไม่โอ้ตบตาตายตรง ตบจนหมดเตะ
เอ๊ะตรงป่ะเนี่ย
จะอยู่ตรงกว่ากันเลี้ยวกัน ทีแห้งเลย
เออมึงอย่าหักหักเอ๊ะถูกต้องป่ะ
จอดเถอะ
เกิดขอขอขอแม่งตรงเลย ขอตรงเลยขอกู เอาโอ้คุณละงูกับซุ้มนี่เฮ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลงเลยลงเลย ลงเลย
ทางไหนเนาะ
โอ้ยสตบด้วยจะกูต่อย
กูตบเราแขนหรือว่าตบอีกเกียร์
ไอ้เลี้ยมันตบไปเขาเกียร์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุกูเปิดตาคุยตรงหัวทีละคนเลย
น้อย เรื่องเดี๋ยวมึงเลิกจะเรียนเป๊ะๆอยู่หางไอ้เหลี่ยมันตกเสีย
นี่กูตบทีละคนเลย
โอ้ไล่กูแดงเหมือนเราเฮ้ย
วิ่ง อะไรจะแดงหมด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกัน
งูแดงดิ
ดูดู
ครับตัวแพงแพงตัวแพงกัน
แล้วแต่แล้วแต่มึงไปตีเขาคลิกกันแล้ว
กูต้องสองอ่ะ
อ้อ
น้องกูบอกใช่โอ้พอเลย
เนี่ย ได้
พอพอ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยอย่าปากตาย
ตีวะฟ้า
ห้ามพูดนะ
ลงเลย
วงไหมอ่ะ
ห้ามคุยกันห้ามคุยกัน
เราลงคลองเลย
โอ้อะไรกู
เมื่อในโต๊ะขาใส่ เมื่อในโต๊ะขาใส่
หัวหน้าอย่าอย่าเปิดตานะหัวหน้ามาเอาเขาคืนไหม
เมื่อในโต๊ะขาใส่นะโอ้
ไอ้ยึดมา
สูงแล้วกู
ไก่ไก่
กำลังโกงอยู่
โอ้แต่เรื่องคือแบบทางไหนน่ะ
โอ้ยคนบอกกับผมดีนะ
แต่ตรงมึงโตทำไมเหรอ
ระบบหมู่นะบอกดีๆ
โอ้โหโอ้ยไอ้หลาน ไอ้เหี้ย
ระวังขา
ต้องมันเอา โอ้ตียังไงเดี๋ยวมันเจ็บ
มึงเลี้ยวทำไมเหรอ
อ้าวครูรู้แล้วเอาใหม่
เหมือนของ
ไอ้น้อย
เหมือนของ ขึ้นบนขึ้นบน ป๊าด อัน อันเสียงวะกับเตอตังวะ
ออยนู่นนะ
โอ้ย
ยึดตู้ตรงนี้
ตรง
ตายนะ มันมีตบไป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 
เอ้ยอย่าบีบ บีบไม่หรอก เดี๋ยวต้องตั้งในทีมโอ้ยมึงเอง ถ้าสูงมันยุกยุก ซ้ายซ้าย เลี้ยวซ้าย
เกี่ยวซ้ายโอ้
หักสูง
โอ้ยเสียอย่างเลยกูตบอะไร กูกลับมาอีกแล้ว ยัง
ออย ตรงนี้
ต้องเลยครับครูครับ
หักกวง กวงซ้ายไม่เฮี้ยนี่ไปไหน
ไปก็มาทำไมโอ้มึงเดี๋ยวคัดเจอแล้วดีละ
ตัว
โอ้ยใส่เอาล่ะ มึงก็ไปบนมาให้เนาะ มึงก็ตรงไปมึงก็ตกเลยเดี๋ยวมึงก็ตกเพียงเลย
ไป
ไปตรง
ถ้าตัวมันยืดขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้น
เออตรง
อย่าสั่นแห้งอย่าสั่นแห้ง
เอาตรงไปเลย
โอ้กูเนาะ ลงคลองแล้วกว่า
เริ่มเหมือนลิจะลง
นั่นว่าแล้วลงคลองถึงถึงคลองแล้ว โอ้ถึงคลองแล้วเนี่ยเอา
โอ้ก็ไปกันอย่าง
โอ้เดี๋ยวกูหยุดหยุดได้กว่า
ไปตรง
ไปตรง เลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยว เดียวหลายโอ้ย
เลี้ยวหลาย ต้นไม้ผมวะ
เอาคือนี่พี่
ทางกันเลยว้าวว้าวได้เป็นคนสั่งเลยกูอยาก
โอ้ ตายตายเยอะหยอด
ด็อกเตอร์
เพราะว่าตำตำต้นไม้กันได้
โอ้ไปไปเลยเนาะโอ้ย
บักปลายมันมองเห็นดิครูว่า
ตกปลามันมองเห็นครับใส่เลยของเลย
มองเห็นมันบ่ไป
มองไม่เห็นครับมองไม่เห็น
ตายครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะตายแต่ ตายอะไร
มันอยู่ทิ้งคลอง
ตายอะไร
ทางนี้ทางนี้ โอ้ยติดไว้โอ้
ได้ล่ะโคตร
เข้าเลยกู
อ่ะเดี๋ยว
เออเนี่ย
เสียจังนี่
พวกมันหลุดครับ
เขาเสร็จแค่แล้ววะตบเองนะครับ
บายไหม
ครับ
เปิด
โอ้ยจะตรงแห้งไอ้
บักออย
เดี๋ยวเธอถึงถึง
ยังอยู่เลย
ปลาต้มหัวเขาเหี้ย
โอ้
เยอะหยอด
ไปขึ้นไป
โอ้ปลาต้มหัว
บักปลายมันตบมั่ว
ที่ไหนถึงแล้ว
โอ้โห ถึงยัง
เอา ออก
ถึงแล้ว
จ้าไปตบไปเป๊ะๆใส่ใส่หัวขวาใส่ใส่หัวขวาไป
โอ้ โอ้ ทำต้นใหม่ดีวะ
บักปลายนั่นแหละตบมั่ว
เนี่ย
โอ้เจ็บคอเลยเว้ย
ครูครับบางคนจะใส่ขวาผมบางคนจะจู้ผมอยู่ผม
อ๋อจุดดังตก
ท่านคนหลังเหรอ
บักออย
ป่าเร็ว ไปเลยอาจารย์ทันทันเลย
ไอ้ปิมก็ยืนอยู่นี่คูดเพียงพงก็ยืนอยู่นี่
เออใครถอนกางเกงอ่ะ
เออ
ลูกชายยุทธเตี่ย
แค่มันไปโชว์มกหมามีฐานกูน่ะมันยังไม่พอนะ
โอ้
หา หาหมวกอะไรปะ หาหมวกกับงมหาระเบิดเนี่ย มาหอยดูเฮ้ยเอาไว้ไหนดีวะขา
เดี๋ยวไปดึงของคน
แค่ไป
ก็นั่งกูเนาะ
แค่ไปดักป้อมด้วย เอา
ใจขาว